วิธีหาเงินนะคะ ในขณะที่เราเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาให้เคล็ดลับเพราะว่าพี่นิดขายของออนไลน์มานานนะคะ ทุกคนไม่เคยลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักหมื่นนะคะ แล้วก็ขาย Apple Detox ได้เดือนละห้าร้อยซองเจ็ดแปดเดือนนะคะอ่ะลงทุนแค่หลักร้อยสู่หลักพันโดยการหาเงินมาลงทุนนะคะ ทุกคนนะตอนนั้น แต่ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆนะคะ จะมีทุนหรือไม่มีทุนไม่เกี่ยวกันจะฐานะยังไงไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ เพื่อนๆอยากทำไหมคะอยากได้รายได้เยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะพี่นิดมีคอร์สฟรีที่คนสำเร็จสามารถเอาความรู้นั้นมาสร้างตัวตนนะคะ เรียนแล้วก็ลงมือทำจะทำให้เพื่อนๆมีรายได้มากขึ้นค่ะ เรามีคอร์สนะคะ โปรแกรมจิตนะพิชิตเงินล้านให้กับเพื่อนๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากทำเนาะอันดับแรกเลยค่ะหนึ่งให้เรามีความสุขนะคะ ความสุขเป็นใบเบิกทางที่จะทำให้เราทำอะไรมันก็รู้สึกสบายง่ายๆ สบายๆนะคะสองคิดบวกค่ะนะแล้วก็สวมการเป็นในสิ่งที่สิ่งนั้นเลยยกตัวอย่างเช่น วันนี้เพื่อนๆเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหมให้เราคิดบวกแบบนี้ค่ะว่า สินค้าที่เราจะใช้จะขายนั้นอ่ะ มันจะทำให้เราขายดีขายปัง แล้วก็มีรายได้เข้ามาเลี้ยงดูครอบครัว ไม่ว่าเราจะไปแนะนำให้ใครขายให้ใครก็จะมีคนซื้อ จะมีคนสนับสนุนเราเนี่ยนะคะ ให้เรามั่นใจเลยว่าถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆอ่ะ ที่เราขายนั่นอ่ะ มันใช้ดีเห็นผลยังไงมันก็ต้องขายได้อยู่แล้วนะคะอ่ะเราต้องบอกต่อผลิตภัณฑ์นะคะ ของเราลง เฟซบุ๊ก ทุกวันทุกวันค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีคนรู้จักใช่ไหมให้ทำแบบนี้นะคะ ให้เราไปแนะนำให้คนรู้จักกันค่ะ อาจจะมีเพื่อนสักยี่สิบคนสามสิบคนก็ไปชวนเพื่อนค่ะ เฮ้ยเอาหน้าให้เขาให้ดูด้วยว่าก่อนใช้ฉันมีใบหน้าแบบนี้นะเพื่อน หลังใช้แล้วใบหน้าหนูเป็นแบบนี้นะพี่นะพี่ แล้วหนูอ่ะก็คือเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะพี่ ถ้าหากว่าพี่ซื้อสบู่แค่เพียงหนึ่งก้อนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท พี่ก็สามารถมาเป็นตัวแทนด้วยกันได้เลยนะ สมมุติว่านี่สมมุตินะ สมมติว่าคุณมาขายกับพี่นิดนะคะ เออ เออหรือคุณขายอะไรอยู่คุณก็ไปแนะนำแบบนี้แหละนะคะ ขายให้คนรู้จักก่อนก็ได้ค่ะนะ มันจะได้ขายง่ายไง แล้วค่อยมาขายบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ โดยการที่หนึ่งหลักเขาทำยังไงบ้างบนโลกออนไลน์ถ้าขายใน Facebook เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะ อันดับแรกหน้าโปรไฟล์เป็นรูปเราค่ะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะของเรานะ แล้วก็สร้างตัวตน ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะ จริงๆแล้วเราอยากจะสอนนะนะ ให้ทำเพจด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปเรียนรู้เรื่องการสอนทำเพจดีกว่า อ่ะ เราจะไปแชร์มาให้แล้วกัน ด้วยความที่ไม่ไม่มีคู่มือ สงสัยต้องไปซื้อดรีมบอร์ดแล้วมาเขียนเขียนสอนในเรื่องของการสร้างเพจเนาะทุกคน พี่อยากจะให้ทุกคนทำเพจนะ สม่ำเสมอสักหนึ่งปี เพราะว่าการมีเพจอะวันหนึ่งอะ จะมีคนมาติดตามเรามากขึ้นฐานแฟนในการสร้างตัวตนใช่ไหมมันทำให้เรามีรายได้มากขึ้นแต่เราสร้างตัวตนใน Facebook ก็ได้หรือ TikTok ก็ได้เอาความรู้ที่พี่จะส่งให้ดูเนี่ยค่ะเรียนแล้วก็เอาความรู้เนี่ยไปสร้างตัวตนบน TikTok ก็ได้ไปช่วยคนที่ TikTok หรือ Facebook เอาหลักๆถ้าเรายังไม่เก่งเอา Facebook ก่อนก็ได้นะลองทำดูก่อนสร้างตัวตนแล้วก็มาขายเนาะเราไปลองมองหาที่บนโลกออนไลน์เนี่ยเราอยากกินอยากใช้อะไรเรามากินมาใช้ แล้วก็ เชื่อว่าแต่ละแบรนด์เขาสอนนะแต่ละบแต่ละแบรนด์เขาสอนดีทุกคนเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลอง นะคะขายดูค่ะนะอันดับแรกอะเราลองใช้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูก่อนนะ ลองใช้ดูก่อนลองใช้ดีเห็นผลแล้วก็เรียนรู้ในการสร้างตัวตนด้วยว่าเขาทำกันยังไงบ้างนะเรียนแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ออกมาขายเดี๋ยวจะอย่างเช่นเพื่อนๆจะขายสบู่ล้างหน้า ใช่ไหมหรือขายผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างนะก็ออกมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองขายทุกวันทุกวัน ถ่ายก่อนใช้ไว้เยอะๆนะแล้วก็หลังใช้แล้วก็รีวิวทุกวันทุกวันถ้าเราออกมาแบ่งปันขายทุกวันทุกวันก็จะทำให้เราขายดีขายปังค่ะเพื่อนๆถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ อ่ะก็แนะนำอย่างนี้เดี๋ยวพี่ที่ขายให้ดูนะคะสวัสดีค่ะเราชื่ออะไรนะชื่อนิดค่ะนิตยากรโสภานะคะฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้ขายสบู่ล้างหน้าอยู่จ้าพี่น้องสบู่ตัวนี้เฮาใส่เองขายเองจ้าพี่น้องชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใสเด้อจ้าพี่น้อง ปกติตัวเฮาเองเนี่ยนะมีปัญหาอีหยังเนาะก็บอกเพิ่นไปเนาะมีปัญหาผิวหมองคล้ำไปขายของตากแดดจ้าผิวมันเป็นสิวแน่ล่ะหรือบางทีเป็นกระริ้วรอยบางแถด้วยความที่เราน้ำหนักตัวเยอะไขมันก็เยอะมากแล้วทีนี้มันหลั่งออกมาข้างนอกทั้งผิวหน้าทั้งผิวกายมันทำให้เป็นสิวตั้งแต่ผิวแถวนี้พี่น้อง มันเป็นสิวบนเลยนะเห็นบ่เห็นแดงๆบ่ มันก็ยังยุบหลายเลยจ้ะแต่ก่อนหน้านี้มันหลายกว่านั้นนะคะ เออแล้วก็พังเทียเขาต้องแต่งหน้าเนาะก็ว่าความจริงเขาแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วที่นี่ยานสิวขึ้นเขาก็เลยไป หาโรงงานผลิต เราเลยเจอสูตรนี้ที่มันตอบโจทย์เราเราใช้ประมาณสิวตัวก้อนเป็นสิวอยู่ตรงนี้ประมาณห้าเม็ด เราสิวก็ยุบจริงๆแล้วอ่ะการเป็นสิวเนี่ยมันหายได้เลยจ้ะ มันหายได้จ้ะพี่น้องก็ว่าไปตามความเป็นจริงว่ามันดีจังใดเนาะมันซอยแก้ปัญหาอหย่างให้ลูกค้าได้ เราต้องหากลุ่มเป้าหมายของเราให้เจออย่างพี่นี่ก็ส่องหา หาคนเป็นสิวแต่หลักๆพี่จะเจอนักเรียนนักศึกษาที่เวลาเราไปส่งลูกรับลูกเนี่ยเจอเขาเยอะ นักเรียนมต่างๆเนี่ยค่ะทุกคนตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก ขึ้นไปเนี่ย เป็นสิวเลยจ้ะพี่น้อง นี่แหละเราต้องขายให้คนกันเหล่านี้อ่านะเด็กหน่อยมันแบบว่าฮอร์โมนแปรเปลี่ยนเนาะก็เลยเป็นสิวสิแม่จ้าพี่น้องเออ เนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะอยากจะขายของออนไลน์จริงไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่เราเปลี่ยนแค่แบบ วิธีคิดแล้วเราก็คุมอารมณ์ตัวเอง ในระหว่างทางการลงมือทำที่จะเล่าให้ฟังนะคะ กว่าเราจะขายดีขายได้เนี่ย อ่ะถ้าเรากล้าเราจะได้ขาย แต่ถ้าเราไม่กล้าเราจะไม่ได้ขายเลยค่ะเพื่อนๆเราไม่พอในระหว่างทางเราจะเจอนะหลุมพรางอะไรบ้างหนึ่งละ คนที่เขา อิจฉาเรา คนที่เขาว่าไส้เฮาจะ ไม่ต้องเอาไว้คนเหล่านี้ค่ะ ใครที่ทำบุญทำทานพูดจาดีโพสแต่สิ่งดีๆ คบกันเป็นเพื่อนไปนานๆเลยค่ะ แต่คนที่เออเห็นเราทำอะไรก็ว่าอย่างงู้นสร้างภาพบ้างแหละ โลกสวยมโนอะไรเงี้ย ใครสิว่าอย่างกระซังค่ะก็ต้องมาสนใจบอกเขาไปเลยว่า อ่ะนะ มาทำด้วยกันสินะ จะได้รู้ว่า การที่ทำแบบนี้แล้วมันดียังไงอย่างเงี้ยเนาะ เราเราอาจจะตอบโต้ในในเรื่องของสติปัญญาของเราว่า เออ ถ้าถ้าคุณ ชอบเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนไปนะ แต่ไม่ชอบก็บล็อกกันไปค่ะนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคุณไงเนาะเออ อะไรประมาณนี้เนาะทุกคน บางทีคนเราเกิดเป็นเป็นคนคนหนึ่งเนาะ เรา การที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พี่อยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำพี่นี่ก็เคยขายออนไลน์มานานก็จริง แต่พี่ก็ ถือว่าเริ่มทำยังไม่นานเหมือนกันแหละเพราะว่าเคยเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆทำไปทำไปอ่ะ จิตใจของเราเนี่ยค่ะ จิตใจของเราไม่พอความคิดเรา ฮัลโหลแม่ อันไอสมเราออกไปข้างนอกคราวหนึ่ง กินข้าวไป เรียมาแล้ว แม่ไอแม่แล้วโทรมาเนี่ย ระวังของแม่ให้เราโทรหาเลยแม่
อ๋อคุยกับเราเหี่ยวเราคุยกันว่างที่แบบโทรกลับไป
ฮะ เอาแล้วก่อนบ่สิวางเนาะเอา
ว่างบอกเราว่างหมดเราโทรมาเสียเงิน
ว่าสิอยากกินส้มพอดีได้ไปซื้อหม้องใดได้ซื้อ ไปกินส้มสมใจอยากเลย <laughs> ไปซื้อมาให้เด็กน้อยนี่แหละ ซื้ออะไรพ่อดิ ถ้าถ้าเจอคุณครูก็คุยกับคุณครูครับสินะลูกเด้อ
ซื้อมาใส่โน่นนะ
<laughs> อ่ะนี่แหละ ไม่ต้องสนใจค่ะนะ พี่ก็เลยบอกตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมานะเคยนะ เราก็เจอ เพื่อนคนหนึ่งเขาก็ขายแบรนด์แม่ครูสิตาล่ะนะโค้ชนะอาจจะติดตามเราอยู่ในใน YouTube ด้วยนะก็ขอโทษด้วยนะโค้ชแพทเนาะอ่ะก็ด้วยความที่บางทีอ่ะ เราไม่รู้เป็นเพราะว่าสุขภาพของตัวเราเองหรือเปล่านะทุกคน มันก็จะเกิดความคิดแบบนี้เพื่อนๆเขาไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะแต่คนคนนี้นะ มันมีอีกหลายคนที่ไม่ดีนะแต่หมายถึง ความคิดเราก็คิดลบว่าเราจะไปไปไปอีกทางเราคงไม่ได้ซื้อพี่เขาก็คงไม่เป็นไรเนาะเลิกคบกันไปก็เลิกการเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ล่ะวันนี้พี่อยากจะบอกสิ่งหนึ่งนะเวลาวันนี้เราขายของออนไลน์มานานแล้วใช่ไหมเพื่อนๆวันนี้เราได้เจอลูกค้าดีๆอ่ะที่เขาอุดหนุนเรา วันนี้เราได้เจอตัวแทนอ่ะที่เขารักเราที่เขาซื้อเราทุกอย่าง ให้เรารักษาน้ำใจเขาไว้หรือแม้กระทั่งซื่อสัตย์จริงใจกับเขา ระยะเวลาที่ผ่านมานะนะพี่ก็ไม่ได้ผิดหรอกพี่ไม่ได้ทำผิดต่อใครอะไรนักหนาหรอกแต่เพียงว่าวันหนึ่งอ่ะพี่ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะ พี่รู้สึกว่าพี่กำลังออกมาสร้างตัวตนนะตอนที่พี่เริ่มเลิกขายสินค้าเก่าๆเออแล้วเรามาขายนะคะ กระเป๋าหลักทรัพย์ แล้วคนเหล่านั้นก็ ไม่เหมือนเดิมแล้วอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ใส่ในนู่นนาฬิกานาฬิกา
นะ หรืออาจจะเป็นเพราะการที่เราไม่ได้ทำบุญหรือเปล่านะคะทุกคน ด้วยความที่ช่วงเวลาหนึ่งอะที่เราขายดีมากๆอะเราก็นำขายดีขยันมากแล้วไม่พอ เราทำบุญตลอดนะ แต่เราได้เรียนรู้กับครูบาอาจารย์ว่าถ้าหากว่าวันนี้ เราจะไปอีกเส้นทางหนึ่งแล้วอ่ะเขาเรียกว่าบุญไม่เสมอกันแล้วอ่ะ คนเหล่านั้นก็คงไม่ได้อยากจะเดินทางกับเราแล้วแหละนะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะสิ่งหนึ่งเลยถ้าคุณมีลูกค้าเก่านะมีคนรู้จักมีคนสนิทที่เขารักคุณจริงๆอ่ะ พี่ก็ไม่เคยคุยกับพวกเขาเลยทั้งที่มีลูกค้าเยอะมากพี่มีลูกค้าเยอะแต่พี่ก็ไม่ไม่เสียดายแล้วแต่ก่อนพี่ติดคำว่าเสียดายทุกคนอย่าเสียดายสิ่งที่มันผ่านมาสร้างเอาใหม่หาเอาใหม่ เราทำบุญมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาให้เราเชื่อเถอะนะแล้ว ให้เราพยายามหาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราให้เจอ
โอ้ได้ยินมาแล้ววันนี้
จริงๆอ่ะพี่บางทีแอดก็ไม่ได้ส่องไม่ได้ชัดเจนในการส่องคนมาเป็นเพื่อนด้วยตอนนี้เราจะส่องให้ชัดเจนแล้วล่ะว่าเออมันน่าจะเขาจะแบบอยากจะมาทำกับเราไหมเขาเป็นคนดีมีบุญไหมหรือเป็นคนที่เขาอยากจะมีรายได้จริงๆไหมมันสำคัญมากในการที่เราจะไปหาเพื่อนมาเป็นเพื่อนเนี่ย ให้เราส่องให้ชัดเจนว่าเฮ้ยคนนี้ชอบเป็นคนทำบุญไหมถ้าทางเขาจะแบบอยากมีรายได้ชอบการทำธุรกิจไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นครูบาอาจารย์ก็สอนเราว่า เราต้องเอาคนที่อยากทำธุรกิจเออมันจริงเราทำธุรกิจเราขายของออนไลน์เราก็ต้องเน้นเอาคนที่เขา ดูดูว่าเออเขาอยากจะมีรายได้เยอะขึ้นอ่ะส่วนคนที่เขาไม่อยากมีเราก็ไม่ต้องเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะว่ามันเสียเวลาเราแทนที่เราจะรีบไปถึงความสำเร็จพ่อแม่เรารออยู่ ลูกเรารออยู่แม้กระทั่งตัวเราก็ต้องใช้ต้องกินต้องใช้ทุกวันอ่ะเนาะ เพื่อนๆอย่าไปเสียเวลานะคะถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งกำลังเริ่มต้นขายของออนไลน์มือใหม่ขอให้เราได้เจอกันค่ะถ้าหากว่าคุณยังไม่มีเพื่อนนะไม่มีกำลังใจ มาพี่นี่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ให้คุณได้ขายดีขายปัง ขายได้ อันดับแรกนะ พี่จะให้เคล็ดลับนะ เวลาขายกระเป๋าน้ำดักซับขายน้ำหอมนะ พี่ลองใช้กฎแรงดูดแบบนี้ หรือพี่ใช้บุญนำทาง แล้วพี่ฝึกค่ะ พี่ฝึกใช้ ตาที่สามหรือจิตใต้สำนึกที่สามค่ะ ที่เขาพูดกัน พี่นั่งสมาธิอ่ะกับแรงกดแรงดูด แล้วพี่ก็ไปมองภาพ สลิปเงินค่ะ แล้วเห็นค่ะ เห็นภาพสลิปเงินค่ะ แล้วก็มาโพสต์ขายแป๊บเดียวดึงดูดได้ มันโคตรเหลือเชื่อเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาส่องเรามานานแล้ว คนคนที่เขาจะซื้อเราอะเนาะ อ่ะ นี่แหละ พี่ก็มีประสบการณ์อย่างหนึ่งคือ บางทีอ่ะเราไม่ได้ชัดเจน สมมติว่าที่เรามีลูกค้าใช่ไหมอ่ะเรามีลูกค้าเยอะมาก แต่เราไม่ได้ทักไปคุยกันว่าเออเราทำอันนี้นะอันนี้นะมาทำด้วยกันไหมอะไรประมาณเนี้ยหรือบางทีพี่เป็นอะไรเหรอไม่สบายใจเรื่องอะไรปรึกษากันได้นะ บางทีเราก็เคยเจอ moment เรามีความสุขมากๆ เราสบายใจแต่ลูกค้าเรานะบางคนเขาก็ทุกข์ใจอย่างเงี้ยเราก็บล็อกจากการเป็นเพื่อนเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะนี่เดียจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ นะความสุขระหว่างทางสำคัญมากๆเลย พยายามถ้าอยากให้เรามีความสุขในทุกวันทุกวันอ่ะ เอาเราไปเข้าสนามแม่เหล็กคือไปหาครูบาอาจารย์ ท่านไม่อยากได้อะไรจากเราหรอกเพราะท่านสำเร็จแล้วแต่อย่างตัวเราเนี่ย ก็พยายามไปเรียนแล้วฝึกกับท่านว่าเฮ้ยเราไม่อยากได้อะไรจากใครนะเว้ยเราต้องการมาให้กำลังใจคุณ ให้คุณขายดี ให้คุณขายปัง และให้คุณมีความสุขในชีวิตและทำให้คุณมีรายได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณมาขายกับเรา เราก็ยินดีต้อนรับ แต่ถ้าคุณไม่มาขายกับเรา เราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะเราก็ขายของออนไลน์มาเราก็เดินทางมาจนถึงจุดนี้แล้วค่ะ ที่ผ่านมาเราไม่ไม่สนใจใครเลย ใครทำก็ทำใครไม่ทำบล็อกนะ บางทีไม่ค่อยได้สนใจใครด้วยซ้ำขอมาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน ใครพูดอะไรช่างไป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 นะ ตัวเองเดินหน้าเดินหน้า
ไหนแน่เลยลูก เอาไหน
พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงนะคะ ที่กำลังมองหาช่องทางหาเงินอีกช่องทางหนึ่งโอ้นี่พี่น้อง ไปหาลูกก่อนค่อยหาลูกก่อนเด้อจ้าพี่น้องไปกินข้าวก่อนเราจะบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆนะจ้า พี่นิดกับอะไรเก่งอีหยังมากมายปกติอ่ะพี่นิดไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้องแบบนี้หรอกจ้า มีแต่โพสต์ขายเอานะ ปกติน่ะ ขายดีท็อกเนาะ อันก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ดีกว่าสิขายดีขายปังพี่น้องสามเดือนพุ่นกว่าสิพร้อมให้เขาเห็นเนาะประมาณสองเดือนขึ้นผอมมันผอมเยอะ แล้วก็โชว์พุงให้เขาดู มันค่อยขายดีจ้าพี่น้อง คอยจนว่าเนี่ยจะขายสบู่ล้างหน้าไปด้วยจะเก็บตังค์ขายผลิตภัณฑ์ที่มันดูแลหุ่นด้วยแล้ว เออเผื่อมันจะมืนตาอ้าปากจากการขายผลิตภัณฑ์แบบนี้บ้างอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราอ่ะเคยขายผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้แล้วมันทำให้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวเราหมายถึงว่า ถ้าวันนี้เรารักตัวเองอ่ะ มันทำให้เราทำให้ตัวเองสุขภาพดีอ่ะ เงินมันจะไหลมาเทมาได้จ้ะพี่น้อง ถ้าหันเจ้าเป็นคนหนึ่งที่อยากขาย ขายผลิตภัณฑ์ดีท็อกอาหารเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยค่ะ เจ้าไปซ่องหาเด้อเราจะมาขยันตั้งใจเฮ็ด ขายได้แน่นอนขายดีแน่นอนจ้ะนะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วก็ตั้งใจให้สม่ำเสมอ ภูมิใจอ่ะ กับสิ่งที่ตัวเองทำได้อ่ะ วันนี้ทำได้มากทำได้น้อยก็ให้รู้สึกดีใจอ่ะนะไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย ให้ภูมิใจกับวันนี้ ขอบคุณสิ่งที่มี ขอบคุณฉันนะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณร่างกายนะ ฉันรักเธอนะ เธอเก่งมาก เธอสุดยอด เอาอีกนะ วันนี้ทำได้สามคลิปสี่คลิปเหรอ พรุ่งนี้ทำเยอะกว่านี้นะ แล้วถ้าเราสำเร็จนะ ถ้าเราทำตามเป้าหมายได้นะ ฉันจะพาเธอไปกินอะไรอร่อยๆนะฉันจะซื้อ
เพิ่มเข้าอ้ายนั่นแหละ เนี่ย
ลิปให้เธอสวยๆนะ ฉันจะซื้อกระเป๋าให้เธอหนึ่งใบซื้อน้ำหอมหรือแม้กระทั่งซื้อคอลลาเจน
ฟังเพื่อนอยู่เนี่ยเรื่องความเพื่อนรู้อย่างกับเพื่อน
ซื้อดีท็อก
แล้วผมหูอยู่เข้า
ซื้ออาหารเสริมผู้หญิงให้เธอกินให้เธอกลับมาแข็งแรงสุขภาพดีได้อีกครั้ง
ไปนั่นอยู่ใส่ลูกไป
เชื่อหรือไม่เพื่อนๆ สิ่งไหนที่เพื่อนๆให้ตัวเองอ่ะแม้แม้กระทั่งสบู่ล้างหน้าครีมกันแดด
ให้ใบมาอยู่เปิดเรื่องความอ้าย แต่ว่าไปมอบตัวกลางเดือนนี้
หรือแม้กระทั่งดีท็อกหรืออะไรก็ช่าง หรือกระเป๋า หรืออะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันดีกับตัวเองอ่ะ
เพราะมอบตัวจ่ายเงินที่เหลือ
เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่า มันจะทำให้เพื่อนๆยิ่งมีกำลังในการหาเงินได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ
ยิ้มเปื่อยๆหลายได้เรียนเรื่องแค่เก่า
สิ่งสำคัญเลยค่ะ อย่าลืมรักตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้อยากได้พลังใจที่มากขึ้น นอกจากการไปทำบุญ เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลตั้งแต่หัวจนเท้า เข้ามาขายของออนไลน์ควบคู่ ด้วยกันไปด้วย
สองพันหนึ่งร้อย
เพื่อนๆพี่ๆจะรวยยิ่งขึ้นไปค่ะเราจะบ๊ายบาย ก็ แบ่งบุญให้เพื่อนอย่าลืมไปทำบุญที่วัดบางจากด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีงานถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ใครที่อยู่จังหวัดนนท์ก็ไปทำบุญนะผู้คนไปหลายค่ะพี่น้อง จนมันมีหม่องจอดรถ <laughs> มันไปเนี่ยด้วยแฟนที่อยากไป มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราต้องไปจักรวาลเขาบอกให้เราไปนะ เข้าใจไหมเพื่อนๆ มันมีพลังงานอย่างหนึ่งที่
แย่แล้วก็เลย
ดึงดูดเราไป เราเคยสังเกตไหม อยู่ดีก็อยากจะไปวัดทำบุญวัดเนี้ย
ไป
มันเป็นเพราะอะไร เพราะเขาสวดมนต์เรียกเราไป
ไป
แต่เราไม่รู้หรอก แต่สิ่งที่มองไม่เห็นอ่ะ เขาบอกให้เราไป <laughs> แล้วแฟนน่ะอยากไป แล้วอยู่ดีก็ได้ไป เออ ก็ได้คือไปเจอความสุขแบบว่า เออ คนไปทำบุญเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายครับ พอวันที่ยี่สิบสี่มันกันวันไหนอีกอะ
บ้านเท่าน่ะแต่กรุงเทพเขาจัดไง